สวัสดีค่ะ กินช็อปเที่ยวในไต้หวันนะคะ แล้วก็สวัสดี แรงงานไทยในไต้หวันทุกๆคนเนาะแล้วก็สวัสดีคนที่กำลังจะตัดสินใจเดินทางมาที่ไต้หวันด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้อุจะ มาแนะนำบริษัทจัดหางานที่เมืองไทยบริษัทหนึ่งซึ่ง ที่อุได้เดินเรื่องมากับเขาตอนที่6 ปีที่แล้วเนาะคือของอุก็เป็นสัญญาต่อสัญญาคือสัญญา3 ปีแล้วก็ต่ออีก3 ปีเนาะแล้วก็มาต่ออีกปีหนึ่งซึ่งอุก็ไม่ได้กลับบ้านไป ทำเรื่องเดินทางมากับบริษัทอีกเพราะว่าอุเซ็นสัญญาต่อกับบริษัทเดิมเนาะ ที่อยู่ไต้หวันเนาะ ก็หลายคน ที่มาคอมเมนต์ถามมาเม้นถามอยู่ในคลิปอยู่ ใต้คลิปหลายๆคลิปจากที่อุสังเกตดูแล้วก็ได้ตอบ คอมเมนต์ของน้องๆพี่ๆ ไปเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวคลิปนี้อุจะมา ถ่ายคลิปเล่าให้ฟังอีกว่า บริษัทที่อุเดินเรื่องมาด้วยเนาะเดี๋ยวอุก็จะมีนามบัตรทิ้งไว้ให้อยู่ท้ายคลิปเนาะสำหรับใครที่สนใจจะไปติดต่อสอบถามเกี่ยวกับ งานที่ไต้หวันเนาะ ช่วงนี้ ก็ เป็นช่วงโควิดระบาดนิดนึงการเดินทางเข้ามาในไต้หวันก็จะ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากนิดนึง ก็จะมีการกักตัว7 วันแล้วก็สังเกตการอีก7 วันอะไรพวกนี้เนาะ ก็เราก็ว่าไปตามกฎของที่ไต้หวันที่นี่เนาะ สำหรับบริษัทที่อุจะแนะนำเนาะตอนนั้นที่อุเดินทางมา อุเดินเรื่องมากับบริษัท TNY เนาะอุบอกเลยว่าเป็นบริษัท TNY แล้วอุก็จะแนะนำพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นพนักงานที่ ทำงานอยู่ที่ TNY นี่แหละบริษัท TNY ไทนิตี้ ตรงที่นามบัตรอุก็จะมีชื่อที่อยู่บริษัทอีเมลเบอร์โทรบริษัทแล้วก็อีเมลโทรศัพท์แล้วก็มี ID Line แล้วก็มี Facebook ของพี่ คนหนึ่งพี่แมวเนาะ ซึ่งอูเดินเรื่องกับพี่แมว ที่อูได้มาก็คือเป็นนามบัตรของพี่แมวซึ่งอูก็ขออนุญาตกับพี่เขาแล้วว่า ถ้าอู จะแนะนำเพื่อนๆที่เขา สนใจอยากมาทำงานที่ไต้หวันอูจะแนะนำ ID Line พี่ให้ เพื่อนๆได้ไหมเขาก็บอกว่าโอเคได้แล้วเขาก็เม้น ใช้รูปของไอ้นามบัตรของเขานามบัตรส่วนตัวของเขานี่แหละ ตอบคอมเมนต์ของอูที่ Facebook ของเขาเนาะอันนี้อูก็ได้ขออนุญาตพี่เขาแล้ว เรียบร้อยซึ่ง ตอนที่อูเดินเรื่องมาพี่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดี ดูแลเราเป็นอย่างดีจน วันสุดท้ายที่อูบินมาไต้หวันนี่แหละ จนอูได้มาทำงานที่ไต้หวัน นะตอนนี้ก็ ตั้งแต่ที่เดินเรื่องมากับเขาก็เข้าปีนี้ปีที่7แล้ว ปีนี้ปีที่7ปีสุดท้ายที่อูอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ไม่รวมกับ บริษัทเก่าอีก6ปี รวมทั้งหมดก็เนี่ยปีที่13แล้วที่อูเดินเรื่องมา ไต้หวันเนาะ สำหรับตอนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับงานก่อสร้างจะเยอะ แต่ เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นก่อสร้างอะไรเนาะ ถ้าใครสนใจงานตัวไหน งานอะไรประเภทไหนอะไรแบบไหนให้ ติดต่อสอบถาม ไปที่พี่เขาเนาะเพราะว่าอูจะทิ้งนามบัตรเบอร์โทรศัพท์ ID Line เฟซ ของพี่เขาไว้สำหรับใครที่สนใจ อยาก มาทำงานไต้หวัน ให้เราทักไปถามพี่เขา แล้วก็ขอดูรายละเอียดงานกับพี่เขา แต่หลักๆตอนนี้คือพี่เขาต้องการคนงานก่อสร้างตามที่อูเห็นโพสต์อยู่ในเฟซเนาะงานก่อสร้างทั่วไป พี่เขาระบุว่างานก่อสร้างทั่วไป แล้วก็งานนั่งร้านงาน เชื่อมแก๊ส 3G อะไรนี่แหละเนาะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์หรือ add เฟซบุ๊ก ของพี่เขาไปติดต่อสอบถามได้ ว่าเดี๋ยวอูจะทิ้ง นามบัตร ไว้ตรงท้ายคลิป อูรู้ว่าใครมีหลายคนที่ อยากเดินเรื่องมาแต่ไม่รู้จักบริษัทจัดหางานที่เมืองไทย ไม่รู้ว่าจะไว้ใจจะเชื่อใจบริษัทไหน แต่ ก็มีบริษัทหลายบริษัทที่เขา รับสมัครงาน แต่อันนี้คือ อุน่ะ แชร์จากประสบการณ์ของอุจริงๆ เพราะว่าอุเดินเรื่องมากับบริษัทนี้ ส่วนบริษัทอื่นก็โอเคอยู่ แต่ว่า ตอนที่อุเดินเรื่องมา อุเดินเรื่องกับไอ้ TNY เนาะอุก็ไม่ได้บอกว่าบริษัทอื่นไม่ดีเขาก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอุไม่ได้มีประสบการณ์กับ บริษัทอื่น อุก็เลยแนะนำไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรยังไง เนาะแต่อันนี้อุจะแนะนำให้ในฐานะที่อุเคยมีประสบการณ์ เคยผ่านจุดๆนี้มาเนาะอันนี้เข้าใจนะว่า อุแชร์จากประสบการณ์จริง ซึ่งอุได้เข้าไปในบริษัทของเขาจริงๆ ตรงนั้นตอนที่อุเดินเรื่องมาเนาะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่พี่เขาเนาะ ใครที่กำลังหางานมองหางาน แล้วก็มองหาบริษัทจัดหางานที่เมืองไทย ที่อยากเดินเรื่องมาทำงานที่ไต้หวันก็ติดต่อได้ที่ พี่แมวเนาะพี่แมวเขาชื่อพี่แมว แล้วก็ บริษัท TNY Trinity เนาะอันนี้คือชื่อบริษัทจัดหางานของเขา ตรงที่นามบัตรจะมีชื่อที่อยู่ ของบริษัทจัดหางานด้วย ไปได้ไม่ยากเนาะ อันนี้อุก็จะมีสาระความรู้ มาแชร์ให้เพื่อน เรื่องเกี่ยวกับการ ติดต่อสอบถามเรื่องงานไต้หวันบริษัทจัดหางานนี่แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่อูนำมาฝากเพราะอูรู้ว่าหลายคนกำลังมองหาอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์ถามอูใต้คลิปวิดีโอของอูอูก็ได้ตอบไปแล้วแหละ เพราะว่าถ้าใคร ที่ไปคอมเมนต์แล้วก็จะเห็นว่าอูน่ะตอบว่าอูเดินเรื่องมากับ TNY จริงๆอูเดินมากับเดินเรื่องมากับ TNY จริงๆ อูก็เลยอยากแชร์อยากเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ตรงที่ถ้าเราติดต่อสอบถามแล้วถ้าเราได้งานแล้วตรงที่ เวลาเราเดินเรื่อง จะลงมากรุงเทพมาเดินเรื่องเขาก็จะมีบริการรถรับส่งเหมือนกับ บริษัทอื่นๆนั่นแหละ อยู่ตรงที่ สถานีหมอชิดใช่ไหมหมอชิดอยู่ตรงหน้าเสาธงส่วนมากเขาจะไปรวมตัวกันที่นั่นเนาะตามที่ คนที่เขาเคยเดินเรื่องมาเขาจะรู้ว่าไปรวมตัวกันที่นั่นเนาะเขาจะนัดให้เราไปรวมตัวกันที่นั่นแล้วก็ รอขึ้นรถรับส่งของเขาแล้วเขาก็จะมี รถไปรับแล้วก็ ไปส่งเราที่บริษัทจัดหางานของเขาเพื่อจะไปทำเอกสารไปเดินเรื่องอะไรไปสอบไป สมัครงานนั่นแหละเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกันทุกบริษัทตามที่กูเห็นเนาะเพราะตอนไปรอขึ้นรถก็มีหลายหลายบริษัท ที่เขาไปรอรับคนงานของเขาเหมือนกัน เนาะ อันนี้ก็ เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆที่อูนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้เนาะเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ ลองเข้าไปติดต่อสอบถามพี่เขาดู ว่ามีงานตัวไหนมั่งตอนนี้ช่วงนี้ แล้วงานจะบินช่วงไหนค่า คอมมิชชั่นค่า ใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ติดต่อสอบถามได้นะกับพี่แมวเขา พูดดีคุยดีบริการดีเนาะ โอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อุก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้อุหวังว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์ต่อหลายๆคนไม่มากก็น้อย ฝากกดติดตามช่อง กินช็อปเที่ยวในไต้หวันของอูด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย